สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเอมี่นะคะค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเอมี่ก็จะมาสรุปสั้นๆให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าทำไมคนปากีสถานถึงมาไทยยากได้วีซ่าง่ายแต่ว่ามาประเทศไทยยากนะคะมี่ก็จะมาสรุปเกี่ยวกับปัญหาให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะเป็นคลิปสั้นๆนะเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่ชอบที่จะฟังคลิปยาวๆหรือบางทีฟังฟังก็ฟังไม่จบอย่างนี้นะคะก็อาจจะมีคำถามหรือข้อคิดเห็นที่โต้แย้งหน่อยนึงนะคะเพราะว่าฟังไม่จบนะคะอะไรทำนองนั้นเนาะแล้วก็วันนี้มี่จะมาสรุปสั้นๆให้ฟังว่ามีปัญหาอะไรบ้างนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันนะคะมี่มีเรื่องจะมาฝากนิดนึงนะคะว่ามี่นะคะกำลังจะเดินทางไปปากีสถานเดือนมกราคมนะคะวันที่ยี่สิบเอ็ดมกรานะคะถ้าใครจะเดินทางด้วยร่วมเดินทางกับมี่ก็สามารถติดต่อมี่เข้ามาได้นะคะเผื่อว่าอยากจะไปหาแฟนไปเยี่ยมแฟนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่กล้าเดินทางหรือไม่เคยเดินทางเลยไม่ได้ภาษาอะไรอย่างนี้นะคะแต่ก็อยากจะไปเยี่ยมแฟนอะไรทำนองนั้นนะคะก็สามารถติดต่อมี่เข้ามาได้นะคะมี่จะเดินทางยี่สิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าปีหน้านะคะก็ยังไงก็ติดต่อมี่เข้ามาเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะฝากของฝากนะคะให้เอมี่หิ้วไปให้แฟนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นกันนะคะเผื่อบางทีอยากจะมีของขวัญปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยไปให้ของขวัญย้อนหลังอะไรทำนองนี้นะคะเพราะว่าเดือนหน้ามี่จะไม่ได้ว่างเดินทางนะคะเดือนหน้ามี่จะไปดูไบเนาะก็เลยจะไม่ได้ไปปากีสถานช่วงธันวานะคะก็จะไปมกรานะคะก็ถ้าเกิดว่าใครจะเดินทางด้วยก็สามารถติดต่อมี่เข้ามาได้หรือถ้าใครไม่เดินทางอยากจะฝากของฝากไปให้แฟนก็สามารถติดต่อสอบถามมี่เข้ามาได้เช่นกันนะคะค่ะก็โอเคค่ะมาเข้าเรื่องของเรากันเลยนะคะสาเหตุนะคะสาเหตุที่ทำให้คนปากีสถานเข้าประเทศไทยยากนะคะหลักๆแล้วอะค่ะไม่ได้เป็นปัญหาที่ประเทศไทยเนาะอ่าเท่าที่เอมี่นะคะเท่าที่เอมี่ทำงานตรงนี้มานะคะทำวีซ่าแล้วก็ให้ลูกเอ่อลูกทัวร์ลูกค้าเดินทางมาอย่างเงี้ยก็โดยส่วนใหญ่แล้วปัญหานะคะจะเกิดขึ้นที่สนามบินบ้านเขาอันนี้หลายๆคนก็อาจจะรู้ดีเพราะว่ามี่ก็ได้ออกมาทำคลิปอยู่บ่อยๆนะคะแต่แต่ปัญหาหลักๆแล้วอ่ะคือทางเอ่อทางสายการบินเอ้ยไม่ใช่สายการบินที่ทางสนามบินของฝั่งปากีสถานนะคะมักจะสร้างปัญหากับประชาชนของพวกเขาเองนะคะเพราะอะไรนะคะหลักๆอ่ะเพราะต้องการเงินนะคะต้องการเงินพยายามหาข้ออ้างนะคะคือเอาง่ายๆว่าหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองนะคะเนาะซึ่งเราก็จะรู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่านิสัยพวกชาวปากีสถานโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือจะเป็นพวกขี้โกงนะคะพวกขี้โกงพวกมิจฉาชีพหลอกลวงอะไรเงี้ยโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นทำนองนี้ถามว่าทำไมเขาถึงเป็นนะคะเพราะว่า สถานการณ์มันเอ่อมันบังคับนะคะ ด้วยความเป็นอยู่นะคะ ด้วยความเป็นอยู่ค่าครองชีพอะไรต่างๆนะคะ มันทำให้พวกเขาแบบอยู่ยากถ้าเกิดว่าจะเป็นคนดีนะคะ ถ้าจะเป็นคนดีอ่ะอยู่ยาก แต่ว่าถ้าเป็นคนเลวอ่ะอยู่ง่ายอะไรทำนองนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าแบบ ไม่ใช่ว่าเลวแบบว่าต้องไปปล้นจี้อะไรอย่างนั้นนะคะ หมายถึงว่า เขาจะมีเทคนิคในการที่จะพูดในทางที่จะแบบว่าเอาเงินจากเรานะคะ หลอกลวงเพื่อที่จะให้เพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้ให้เงินเขาอะไรอย่างนี้นะคะ อย่างที่มี่พบบ่อยปัญหาที่สนามบินนะคะ นั่นก็คืออย่างแรกเลยตั้งแต่ก้าวขาเข้าสนามบินนะคะ ตั้งแต่ประตูทางเข้าเลยนะคะ เพราะว่าประเทศปากีสถานเนี่ยจะไม่เหมือนประเทศไทยนะคะ ที่เราสามารถเข้าไปส่งได้ถึงในเคาน์เตอร์เช็คอินนะคะ ก็คือ ที่ปากีสถานนะคะ เขาจะมีเป็นประตูด้านหน้าคอยเอ่อคอยเคลียร์ก่อนอันดับแรกด่านที่หนึ่งนะคะ ก็คือคอยเอ่อเคลียร์สำหรับนักเดินทาง ผู้โดยสารก่อนนะคะ คอยเคลียร์ผู้โดยสารอันดับแรกนะคะ เขาก็คือจะเช็คพาสปอร์ตก่อนนะคะ เช็คพาสปอร์ตกับตั๋วเครื่องบินนะคะ ว่ามันตรงกับวันที่เดินทางไหมนะคะ อะไรอย่างนี้นะคะ แน่นอนแหละว่าถ้าเกิดว่าเรามีพาสปอร์ตมีวันเดินทางถูกต้อง เขาก็ถึงจะให้เราเข้าไปเพื่อทำการเช็คอิน นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วมันไม่ใช่ว่าคุณจะผ่านได้ง่าย ๆนะคะ หมายถึงชาวปากีสถานเนาะต่อให้คุณได้วีซ่าแล้วนะคะ คุณมีตั๋วเครื่องบินแล้ว คุณพร้อมเดินทาง คุณหิ้วกระเป๋าไปถึงสนามบินนะคะ แต่เจ้าหน้าที่สนามบินเนี่ย ด้านหน้าเขาจะไม่ให้คุณเข้าง่าย ๆนะคะ จะได้เข้าง่ายเฉพาะคนที่เดินทางบ่อยเท่านั้น ถ้าเป็นคนที่เดินทางครั้งแรกนะคะ มักจะเจอปัญหาอย่างแรกเลย คนที่เดินทางครั้งแรก อย่างที่สอง คนที่อายุยังน้อยอยู่ นะคะ ก็คือมักจะเจอปัญหาเหมือนประมาณว่ายังไม่มีประสบการณ์ในการเดินทาง ยังไม่รู้ว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาพูดจริงหรือหาข้ออ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเอาง่ายๆว่ารู้ไม่ทันเขานะคะ พวกนี้นะคะมักจะถูกหลอกได้ง่ายนะคะ มักจะตกเป็นเหยื่อนะคะ อืม ก็คือเขาจะหาข้ออ้างให้เรานะคะ ให้เราอ่ะเหมือนติดปัญหาโอ้ยมากมายเลย ถึงคุณจะไปเช็คอินก่อนเวลาตั้งสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง ก็ใช่ว่าเขาจะให้คุณเข้าไปได้ง่าย ๆนะคะ บางคนแบบว่าไป final เลยเกือบแบบว่า เคาน์เตอร์เกือบจะปิดแล้วรีบไปอย่างเงี้ยสุดท้ายตกเครื่องค่ะมี่เชื่อเลยนะคะ มีการันตีได้นะคะ เพราะอะไรเขาจะสร้างปัญหาให้เราอย่างเช่นว่า เขาจะดูก่อนเลยว่าเราอะตั๋วเครื่องบินเราอะสายการบินอะไรนะคะ สายการบินอะไรบินไปสนามบินไหนนะอ่าบินไปสนามบินไหน แล้วก็กลับสนามบินไหน ถ้าตั๋ว ต่างสายการบินอย่างเช่นว่า ขาไปเนี่ยเราไปเอมิเรตส์ขากลับเรากลับการบินไทย หรือขาไปไปการบินไทย ขากลับกับเอมิเรตส์อะไรทำนองนี้ คือคนละสายการบินปุ๊บเขาจะสร้างปัญหาให้เราแล้วว่าไม่ได้ ต้องสายการบินเดียวกันเท่านั้น อะไรทำนองนี้ ทั้งๆที่หลักๆแล้วอ่ะมันสามารถกระทำได้นะคะ มันสามารถบินได้ แต่เขาหาข้ออ้างเพื่อไม่ให้เราบิน เพื่อให้เราแบบติดปัญหา ว่าไม่ได้ไม่อนุญาต เขากลัวว่าเราจะไปแล้วเราจะไม่กลับประเทศหรืออะไรทำนองนี้ แต่เอาจริงๆนะคะ ตามหลักแล้วอ่ะคือมันไม่ใช่หน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านหน้าประตู นะ คนที่จะมีสิทธิ์ที่จะให้เราบินหรือไม่ให้บินนั่นก็คือเจ้าหน้าที่ตมเขาจะเป็นคนตรวจสอบเอกสารอะไรต่างๆ ว่าเราบินได้หรือบินไม่ได้ แล้วก็ที่สำคัญทำไมถึงทำไมถึงต้องบินต่างสายการบิน ก็เป็นเพราะว่าวันนี้ไม่มี flight ไง ไม่มี flight ของการบินไทยไง ก็เลยไม่สามารถที่จะจองการบินไทยทั้งไปและกลับได้ หรือบางทีแบบว่า การบินไทยค่าตั๋วแพงก็เลยจะบินเอมิเรตส์อะไรทำนองนี้ประมาณนั้นนะคะ คือเราสามารถใช้ได้นะคะ ไม่ใช่ใช้ไม่ได้ แต่เขาหาเรื่องให้เราเนาะ เพราะอย่างมี่เดินทางนะ มี่ก็คือส่วนใหญ่มี่จะจองแบบ คนละสนามบินอยู่แล้ว หรือบางทีคนละสายการบินด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยคือมันไม่มีสายการบินที่เราจะบิน บางทีมี่ยังไปแบบว่าไปต่อเครื่องที่โอมานอะไรทำนองนี้นะคะ แล้วก็ค่อยบินกลับมาไทย คือมันเป็นไปได้หลายสาเหตุ แต่เขาอ่ะจะสร้างปัญหาให้คนบ้านเขาเองเพื่อที่จะแบบเรียกเงินว่าโอเค ถ้าคุณจะเข้า แต่เขาไม่ได้พูดตรงๆนะว่าว่าแบบว่าเรียกเงินจากเรา คือเขาจะรู้เลยว่า เราอ่ะไม่เคยเดินทาง เขาจะดูพาสปอร์ตก่อน พาสปอร์ตใหม่ไหม เคยเดินทางไหม ครั้งแรกหรือเปล่า อายุเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะดูตรงนั้นก่อน แล้วพอดูแล้ว แล้วเขาก็จะแซงทำเป็นว่าเอกสาร เอกสารไม่พร้อมนะคะ เอกสารไม่พร้อม คนจองคนละสายการบิน ประมาณนี้ แล้วเขา โอ๊ย ขออนุญาตขอโทษทีค่ะ นะคะ คนละสายการบิน แล้วเขานะคะ ก็จะทำการ แจ้งเราว่าบินไม่ได้ คนละสายการบิน สนามบินไม่ยอมรับ นะคะ อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วเขาก็จะให้เราเหมือนแบบว่าติดขัดอยู่ตรงนั้นก่อน แล้วถ้าเรารู้เทคนิค ถ้าคนที่เคยแบบรู้ว่าคนนิสัยคนปากีสถานเป็นแบบนี้ อารมณ์อร่วย เขาก็จะควักเงิน นะคะ เงินให้กับทางเจ้าหน้าที่ไปเลยแบบว่าไม่ได้ควักต่อหน้านะ แบบว่าแอบจับจับนะ จับจับมือ จับแขน จับอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จับกระเป๋า แล้วก็เอาเงินยัดใส่ให้ทีละแบบ สองพัน บ้าง ห้าพัน บ้าง อะไรอย่างเงี้ย ให้เจ้าหน้าที่แบบนั้นคุณก็ผ่านได้ง่ายๆ อันนี้คือเทคนิคนะคะ เวลาผ่านเจ้าหน้าที่ได้แบบง่ายๆ ก็คือผ่านเข้ามา ก็คือยัดเงินนั่นแหละ อ่า มันไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่ปัญหาหลักๆนั่นก็คือเขาจะหาข้ออ้างนะคะ ข้ออ้างที่เขาใช้บ่อยเลยที่มี่เห็นนะคะ ข้ออ้างแรกนั่นแหละ ที่มี่พูดไปนั่นก็คือ อ่า เกี่ยวกับเรื่องการจองสายการบินคนละสายการบินนะคะ คนละสายการบินก็คือจะไม่ให้บิน แล้วปัญหาที่สองนะคะ นั่นก็คือจองคนละสนามบินนะคะ อย่างเช่นว่าขาไปไปลาไปจากลาฮอร์จากสนามบินลาฮอร์ขากลับ จองตั๋วเครื่องบินกับอิสลามาบัดอย่างเงี้ย แบบเนี้ยก็เป็นข้ออ้างเขาได้เหมือนกัน เขาก็ไม่ให้เราเข้าสนามบินเหมือนกันนะคะ อ่า เนาะเขาคือมันแล้วแต่เขาอะคือแล้วแต่เจ้าหน้าที่ที่ยืนข้างหน้าแต่ละวันจะไม่เหมือนกัน ถ้าบางคนดีได้คนดีก็โอเคเขาก็ให้คุณผ่านไม่มีอะไรหรือวันนี้เขาได้เยอะและได้หลายคนและอย่างเงี้ยเขาก็ปล่อยเราเข้าไปง่ายๆ แต่ถ้าเขาได้น้อยหรือเขาอยากได้เยอะพวกโลภมาก พวกที่แบบว่าเห็นแก่เงินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ จะไม่ให้เราผ่านง่ายๆหรอกนะคะ ถ้าเราบินต่างสนามบินนะคะ แฟนเอมี่บินต่างสนามบินตลอดนะคะขามาส่วนใหญ่เขาจะมาลาฮอร์ค่ะกลับเขาจะกลับอิสลามาบัดนะคะ ก็ไม่เคยมีปัญหาเพราะเขาบินบ่อย แต่คนที่มีปัญหานะคะ นั่นก็คือพวกที่บินครั้งแรกนะคะ บินครั้งแรกแล้วก็อายุยังน้อยนะคะ นี่แหละพวกนี้จะเจอปัญหา แล้วต่อมาอย่างที่สามที่มีเจอปัญหาบ่อยนั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของผู้เชิญนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของผู้เชิญ ก็คือผู้เชิญจากฝั่งไทยเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว ผู้หญิงจะเป็นคนเชิญเนาะ แล้วก็เขาก็จะให้เหตุผลว่าผู้หญิงอายุเยอะกว่าไม่ให้ผ่านนะคะ หรือแบบประมาณว่า หรือแบบประมาณว่าผู้หญิงนะคะเขายังไม่เคยเจอหน้าเจอตาคุณเลย คุณจะไปหาเขาได้ยังไงอะไรทำนองนี้ คือเขาพยายามหาข้ออ้างร้อยแปดอะค่ะมาไม่ให้เราบินนะคะ หรือบางคนก็ถามหาแบบ เอ่อยืนยันอีเมล ที่คุณได้รับวีซ่าหน่อยว่าคุณรับจากอีเมลไหนอะไรอย่างเงี้ย แค่แบบว่าอยากทั้งทั้งที่ทั้งทั้งที่ในตัววีซ่าน่ะมันจะมี คิว อาร์ code อยู่แล้ว คุณก็แค่สแกน คิว อาร์ code สามารถใช้โทรศัพท์เนี่ยสแกน คิว อาร์ code ได้เลย มันก็จะขึ้นรายละเอียดขึ้นมาแล้วเกี่ยวกับเกี่ยวกับข้อมูลของผู้เดินทางนะคะ แต่เนี่ยเขาสร้างปัญหาว่าเขาสร้างปัญหาว่าขอดูอีเมลตัวจริงหน่อย ขอดูอีเมลว่าเขาส่งเข้าอีเมลไหนอีเมลคุณหรืออีเมลใคร อย่างบางคนทำผ่านเอเจนซี่ไม่มีอีเมลอย่างเงี้ยก็จะติดปัญหา หรือรอเอเจนซี่ส่งให้อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเป็นแคปหน้าจอก็ไม่ได้ต้องเป็นแบบอีเมลส่งต่อหรืออะไรทำนองนั้นนะคะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะแบบ ปัญหาเล็กๆน้อยๆซึ่งเขาสามารถเอามาให้เป็นปัญหาใหญ่ไม่ให้เราเดินทางได้นะคะ แล้วก็ล่าสุดอย่างที่มี่บอกก็คือประมาณ สองถึงสามพัน คนนะคะ ไม่ได้เดินทางนะ เพราะอะไร เพราะทุกวันนี้วีซ่าของง่าย ขอออนไลน์ของง่าย แต่บินออกนอกประเทศยากไม่ว่าจะไปประเทศไหนก็แล้วแต่นะคะ เขาก็จะให้เหตุผลต่างๆนะคะ แล้วเขาก็จะให้ข้ออ้างหลักๆที่มี่เห็นอะเหมือนประมาณว่า เขาจำเป็นที่จะต้องกรองคนนะคะจำเป็นที่จะต้องกรองคนจากประเทศต้นทาง เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วชาวปากีสถานเวลาบินมาประเทศไทยเนี่ยมักจะมากระทำผิดในเรื่องของการอยู่เกิน overstay นะคะ หรือนะคะบินออกนอกประเทศไปมาเลเซียไปอะไรอย่างนี้วีซ่าหมดแล้วไม่กลับประเทศนะคะอ่าเขาก็ทำได้เขาก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรเพราะเขาบินออกนอกประเทศไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านะคะแต่ว่าเหมือนประมาณว่าในในประเทศมาเลเซียหรืออะไรเองเนี่ยคือเขาก็ให้กรองจากประเทศไทยแล้วก็จากประเทศไทยให้กรองจากต้นทางปากีสถานอีกทีนึงเพราะว่ามัน มันต้องผ่านประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนมามาประเทศไทยแล้วก็ไปมาเลเซียต่อเพื่อที่จะให้วีซ่าตัวเองได้มีสแตมป์เยอะๆเหมือนให้พาสปอร์ต strong ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นนะคะก็คือเหมือนเอาง่ายๆว่าเขาเรียกว่ามา มาหาประสบการณ์มาทำ มาทำให้พาสปอร์ตตัวเองอะมีสแตมป์เยอะแล้วก็สามารถไปได้หลายประเทศขอวีซ่าได้ง่ายขึ้นอะไรทำนองนั้นแล้วก็พวกที่มาเนี่ยเขาจะมักมาแบบมาแอบทำงาน มาวีซ่าท่องเที่ยวแต่มาแอบทำงานวีซ่าหมดแล้วก็ไม่กลับประเทศเขาสามารถตรวจสอบได้นะคะแต่เขาตามจับคุณไม่ได้นะคะเพราะหลายๆคนมาวีซ่าท่องเที่ยวนะคะถึงต่อให้บางคนมาในแบบรูปแบบจดหมายเชิญอย่างเงี้ยมาในรูปแบบจดหมายเชิญมันก็ใช่ว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนเขาจะมานั่งเช็คแล้วไปตามจับเราตามบ้านตามที่คนเชิญเขาเชิญถ้าไม่ได้มีปัญหาจริงๆเขาไม่ตามหรอกนะคะเออนั่นแหละมันก็เลยทำให้ว่าคนปากีสถานเนี่ยอยู่ในรายชื่อประเทศที่ว่าประเทศเสี่ยงที่จะมาเข้าไทยแล้วอยู่เกินวีซ่าเขาก็เลยให้เหตุผลว่าไม่อยากให้คนปากีสถานเข้าไทยง่ายๆเพราะคนปากีสถานมักมากระทำความผิด อะไรทำนองนั้นนะคะแล้วก็จะมีข่าวออกมาเยอะๆนะช่วงพักหลังเนี่ยก็อย่างที่มี่ได้แจ้งออกไปนะคะได้นำเสนอไปเกี่ยวกับที่ว่าคนปากีสถานเข้ามาแล้วก็มาทำร้ายร่างกายสาวไทยหรืออะไรอย่างนี้นะคะเหมือนเอาง่ายๆว่าเขามองว่าคนปากีสถานเป็นพวกหัวรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมันก็เลยทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศเขาอะเสียเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องกรองคนก่อนที่จะเข้าประเทศไทยเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็เป็นข้ออ้างของเขานั่นแหละค่ะที่เขาจะสามารถแบบพูดออกมาได้นะคะอ่ามันที่แบบเหมือนประมาณว่าไม่ให้เราบินง่ายๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วถ้าคุณจ่ายเงินเขาแล้วอะไรแล้ว คุณก็ได้บินปกตินะเท่าที่มี่เห็นนะมี่จะบอกลูกค้าทุกคนเลยว่า ใจจ่ายไปเหอะหมื่นนึงก็จ่ายไปเถอะหมื่นนึงหมื่นรูปีนะคะหมื่นนึงก็ประมาณประมาณเอ่อสองพันบาทประมาณเนี้ยเออประมาณพันกว่าบาทสองพันเนาะ ก็เนี่ยก็ใจจ่ายไปเถอะมันเราจะได้แบบบินมาง่ายๆผู้หญิงอุตส่าห์ซื้อตั๋วเครื่องบินให้ขอวีซ่าให้อะไรให้ต่างๆแต่เงินแค่เนี้ยคุณไม่อยากที่จะควักจ่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วให้มันติดปัญหาแล้วถ้าเกิดว่าคุณมาเช็คอินไม่ทันหรือขึ้นเครื่องไม่ทันตกเครื่องไปค่าตั๋วคือแบบ เสียเงินทิ้งฟรีเลยนะอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนนะเป็นนะคะ คือเขาเสียดายเงิน แล้วไม่ใช่แค่นั้นคือไอ้เงิน หนึ่งหมื่น รูปีเนี่ยมันเทียบเท่าแบบว่าค่าแรงเขาอะครึ่งเดือนเลยนะ ก็เหมือนแบบเงินแค่เนี้ยมันมันไม่ไม่ได้เยอะสำหรับพวกเราใช่ไหมคะ แต่ว่าสำหรับพวกเขาอะคือมันเยอะนะคะเอมมี่ยกตัวอย่างว่าสมมุตินะ สมมุติว่าเงินเงินเราตอนนี้เงินเดือนเราอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท แล้วทีเนี้ยพอเราไปติดปัญหาที่สนามบินทางเจ้าหน้าที่เรียกเรา สามหมื่น บาท อย่างเงี้ยคือเราก็ไม่อยากจ่ายตั้ง สามหมื่น แน่อะไรเงี้ยคือด้วยความที่ว่าค่าเงินมันต่างกันเนาะใน หนึ่งหมื่น รูปีของพวกเขาอ่ะมันก็คือเงินเดือนครึ่งเดือนของเขาแล้วเขาก็เลยไม่อยากจ่ายเอออะไรทำนองนี้แต่เขาไม่ได้มาคิดว่าโอ๊ยผู้หญิงควักตังจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินว่ะผู้หญิงควักตังจ่ายค่าวีซ่าว่ะถ้าไปไม่ได้ถ้าบินไม่ได้จะทำยังไงวะอะไรเงี้ยคือเขาไม่ได้คิดตรงนั้นเขาคิดแค่ว่าทำไมฉันต้องควักตังตัวเองไปจ่ายให้พวกไอ้พวกเจ้าหน้าที่ที่นิสัยไม่ดีเหล่านี้ด้วยเขาก็จะคิดแบบทำนองนั้นนะคะบางคนเป็นตำรวจด้วยซ้ำนะคะที่มี่ขอวีซ่าให้แล้วก็มี่ให้เดินทางมาแล้วเขาก็ไม่ได้โชว์ว่าตัวเองเป็นตำรวจหรืออะไรเงี้ยเพราะมันโชว์ไม่ได้เพราะว่าเรามาในในวีซ่านักท่องเที่ยวทั่วไปไม่ได้ไม่ได้ใช้พาสปอร์ตของข้าราชการเพราะถ้าเป็นพาสปอร์ตของข้าราชการหรืออะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะเข้าไทยยากนะคะเพราะว่าเหมือนประมาณว่าเขากลัวว่าทางพวกข้าราชการเหล่านี้จะเข้ามามาเป็นมาเป็นสายลับมาอะไรมาล้วงรู้ความลับของทางประเทศไทยอะไรเงี้ยการที่คุณเป็นเจ้าหน้าที่แล้วคุณจะมาประเทศไทยได้เนี่ยคือคุณต้องมาแบบบุคคลธรรมดาหรือถ้ามาแบบในพาสปอร์ตของเจ้าหน้าที่อะไรทำนองนั้นคือคุณอ่ะจะต้องแบบว่า จะต้องแบบว่ามีเอกสารรับรองจากหัวหน้าหน่วยงานไม่ใช่ว่าหัวหน้าตำแหน่งเรานะไม่ใช่หัวหน้าแผนกเรานะหัวหน้าระดับสูงหัวหน้าหน่วยเลยนะที่จะรับรองว่าเราแค่มาเที่ยวเราแค่พักร้อนอะไรทำนองนั้นน่ะเขาถึงจะแบบได้บินได้ถึงจะขอวีซ่าได้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าทุกคนที่เป็นแบบทหารเป็นตำรวจแล้วก็คือจะสามารถมาไทยได้ง่ายๆไม่ใช่นะคะต้องมาแบบบุคคลธรรมดาเนาะพอมาแบบบุคคลธรรมดาแล้วทีนี้ก็พอมาเจอเจ้าหน้าที่แบบนี้เขาก็เลยไม่กล้าที่จะเปิดเผยตัวตนเขาก็ไม่ยอมที่จะควักตังจ่ายแต่มี่ก็บอกจ่ายไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะได้เข้ามาเช็คอินกว่าจะผ่านตมออกมาเหลืออีกประมาณห้านาทีเกตจะปิด คือคุณแบบทำฉันแบบ หัวใจจะวายอ่ะแล้วทุกครั้งที่เวลาลูกค้าเดินทางนะมี่บอกเลยว่ามี่นอนตีสองทุกวันกว่าเขาจะได้ขึ้นเครื่องกว่าจะเสร็จแต่ละเคสนะคะก็ต้องอยู่รอเพื่อช่วยเหลือเพื่อช่วยให้คำอธิบายเขานะคะบางเคสเจอเคสหนักๆอย่างที่มี่เล่าไปคือคุณจ่ายแล้วคุณก็ควรที่จะจบไม่ใช่ว่ามาปากมากพูดมากนะคะไปไปแจ้งเจ้าหน้าที่ระดับสูงทั้งๆที่คุณยังไม่ได้บินออกนอกประเทศเลยถ้าคุณจะแจ้งอ่ะให้คุณบินออกก่อนแล้วคุณค่อยไปแจ้งแจ้งออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีๆพอพอจ่ายเงินเข้าไปแล้วหมั่นไส้ไม่พอใจเจ้าหน้าที่รีบโทรไปรายงานร้องเรียนที่ ผู้จัดการระดับสูงเลยอะไรอย่างเงี้ย แน่นอนแหละว่าตรงนั้นนะคุณไม่ได้บินหรอกเดี๋ยวโดนพวกเขากระทืบตั้งแต่สนามบินอ่ะ เอออยู่ตรงนั้นนะโดนจับด้วยเขาหายัดสามารถยัดข้อหาให้คุณได้โดยที่คุณไม่มีความผิดอ่ะแต่เขาสามารถจับคุณแล้วก็ไม่ให้คุณบินได้ถึงต่อให้คุณได้พาสปอร์ตเอ้ยได้ boarding pass แล้วนั่งรอหน้า gate แล้วรอขึ้นเครื่องแล้วก็ตาม เขาสามารถที่จะเอาตัวคุณอะ ออกมาข้างนอกไม่ให้คุณบินได้อะเขาขนาดนั้นจริงๆมันเกิดมาแล้วนะคะปากีสถานนะคะไม่ใช่ประเทศไทยเนาะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าอย่าเขาเรียกว่าอะไรอะอย่าอย่าอวดดีว่าตัวเองเก่งนะคะ ปัญหาอะไรที่มันเกิดเนี่ยดีแล้วที่มันเกิดแล้วมันเกิดกับคนอื่นเพื่อเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้ระแวงแล้วก็ระวังไว้ว่า เราควรที่จะ ทำเอกสารอะไรต่างๆ เพื่อที่จะให้ไม่เกิดปัญหากับเรา เตรียมความพร้อมในการรับมือว่า ถ้ามันเกิดกับเราเราจะพูดแบบไหน เราจะแก้ไขสถานการณ์ยังไง เอกสารเขาต้องการอะไร เราจะได้เตรียม อะไรอย่างนี้นะคะเนาะก็ถือว่า มาแชร์ประสบการณ์นะคะ แชร์เรื่องราวให้เพื่อนๆได้ไปแจ้งให้แฟนหนุ่มๆของพวกเราได้รู้กันว่าคุณกรุณาอย่าอวดเก่งนะคะ เพราะคุณยังไม่เคยเจอกับตัว ที่มาพูดเนี่ยมันเกิดกับคนอื่น แต่ดีแล้วที่มันเกิดกับคนอื่น มันจะได้ เป็นตัวอย่างให้เราไม่ ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ประมาทเกินไปนะคะ เพราะถ้ามันเจอกับตัวคุณจริงๆนะคะ บอกเลยว่าร้องไห้มาทุกเคสเลยนะคะ กว่าคุณจะได้บินได้นะเผลอๆเสียเงินทิ้งแบบฟรีไม่ได้บินก็มีมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น นะ เพราะฉะนั้นแล้วให้คุณเตรียมความพร้อมเตรียมรับมือถ้าใครจะเดินทางนะคะ ไม่ใช่ว่าบินไม่ได้ บินได้ แต่มันอาจติดปัญหา ใช้คำว่าแต่อาจติดติดปัญหานะ มันไม่ใช่ทุกเคสนะคะ จะบอก อ่า มันแล้วแต่เจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านหน้าด้วย ถ้าไม่เจอแสดงว่าคุณโชคดี แต่ถ้าเจอ คุณก็ต้องเตรียมรับมือเพื่อให้ผ่านตรงนั้นมาให้ได้นะคะ ฝากไว้ให้คิดให้เตรียมความพร้อมรับมือนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีเอ่อถ้ามี่มีคอนเทนต์อะไรดีๆ มี่จะนำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ